สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การดูดวงนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในโหมด Love Story นะคะ การตามหารักแท้นะคะ ไปกับไพ่ยิปซีนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ กวางจะนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ กวางทำขึ้นมานะคะ เป็น guideline นะคะ เป็นคำแนะนำดีๆนะคะ กวางไม่ได้โฟกัสนะคะ ไม่ได้ fix ว่าคำพยากรณ์นี้นะคะ จะสิ้นสุดลงนะคะ ในระยะเวลาไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ติดตามกวางมาตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP ที่ 3 นะคะ EP นี้นะ เพื่อนๆก็จะได้ guideline และคำแนะนำนะคะ เป็นการ random ค่ะนะ คนที่กดเข้ามาดูนะคะ ก็อาจจะตรงจุดกับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูหรืออาจจะไม่ตรง มันอาจจะไม่ใช่พลังงานของเพื่อนๆก็ได้นะคะ แต่กวางทำขึ้นมานะคะ เอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เป็น guideline นะสำหรับคนที่ตามหารักแท้อยู่นะคะ ในตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ตามหารักแท้เลยไม่ได้ไขว่คว้าเลยแม่หมอก็สามารถมาดูได้นะมารับพลังงานบวกพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็คำแนะนำดีๆนะคะ จากคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะสำหรับชาวธนูลัคนาธนูนั่นเองจ้า โอเคค่ะ กวางขอประชาสัมพันธ์นิดนึงจะลืมเลยเรื่องของหินมงคลกวางไม่ได้มีตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ วันนี้นะสำหรับใครที่สนใจสามารถไปดูในชุมชนนะคะ YouTube ได้กวางลงนะคะ ในโหมดชุมชนนะคะ เอาไว้นะเพื่อนๆสามารถเลือกแบบนะคะ แล้วก็สั่งทำได้นะคะ กวางเป็นคนร้อยเองส่งเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ติดต่อกันมาที่ไลน์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ แนะนำนะคะ ช่องของกวางกันมาตลอดนะ ทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกๆคนเลยค่ะเอาโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ พลังงานนะคะ ความรักของคนธนูเนาะ ลัคนาธนูนะคะ ในโหมดการตามหารักแท้ค่ะ ราศีธนูคะความรักของคุณค่ะ ขอพลังงานใบแรกค่ะ ว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ มีไพ่8ถ้วยเข้ามานะคะ ธนู โอเค คุณกำลังมอง ความรักนี้อยู่พิจารณาอยู่นะคะว่า ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ย คุณจะมองเห็นอนาคตไหมในความสัมพันธ์นี้ นะมันเหมือนคุณอยากมีอนาคตนะคะ ไปพร้อมๆกันกับการมีความรักแบบนี้ก็ได้นะ ธนูนะคะ ถ้าคุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับใครนะคะ ในลักษณะเชิงคนคุยนะ มันมีการเดินออกมาค่ะ จากคนคุยหรือไม่ตัวคุณก็อาจจะตัดสินใจที่จะเดินออกมาเองนะ ถ้า คนคนนี้นะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ เขาไม่ใช่สำหรับคุณนะ ประมาณว่าคุยกันนะคะ ความสัมพันธ์ไม่พัฒนา เคยคาดหวังนะคะ ว่าจะพัฒนาในความสัมพันธ์ แต่ก็คุยแบบ เป็นเส้นตรงมาตลอดไม่ได้ปรับเปลี่ยนสถานะนะไม่ได้มีการพัฒนาขึ้นอ่ะมันเหมือนกับว่าธนูคุณกำลังจะตัดสินใจเลือกที่จะเดินออกมา เพราะว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ถูกเติมเต็มนะคะ ให้มันสมบูรณ์แบบในสิ่งที่คุณคิดนะ คุณมองในเรื่องของความรักนะคะ ในรูปแบบของความสมบูรณ์แบบในเรื่องของความเป็นครอบครัว นะคะ แต่ฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะยังไม่มีความพร้อมหรืออะไรก็ไม่รู้ค่ะนะแต่คือคุณพร้อมแล้วอะนะคุณต้องการนะคนที่เดินเข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็มีความจริงจังจริงใจให้คุณนะคะไม่ใช่นะคะเห็นเราเป็นศาลาพักใจแก้เหงาอะไรประมาณนี้คุณจะตีตัวออกห่างนะเนี่ยธนู หรือว่าใครที่ไม่ใช่อะแบบนี้ก็ได้คุยกันไปแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่อย่างเงี้ยธนูนะคะคุณก็เลือกที่จะเดินออกมามากกว่าที่จะไปต่ออะประมาณว่าอะไรที่ไม่ใช่นะคะไม่ฝืนไปต่อนะคะเดินออกมาง่ายกว่าอะไรประมาณนี้อาจารย์ธนูจ๋า มีไพ่อะไรจ๊ะ5ไม้เท้าเข้ามานะคะเป็นเรื่องทัศนคติแล้วล่ะเท่าที่ดูอะนะคะคุณอะเป็นคนที่ โฟกัสกับทัศนคติของฝ่ายตรงข้ามเวลาที่คุณคุยกับเขานะคะหรือดีลกับเขาเนี่ยนะคุณจะมองไปในถึงความคิดของเขาทัศนคติของเขาเป็นยังไงมีเคมีเข้ากับคุณได้ไหมนะคะถ้ามีเคมีเข้ากับคุณไม่ได้มันเหมือนกับว่าคุยกันยังไงก็ไม่รู้เรื่องคุยกันยังไงก็ทะเลาะกันอยู่แบบเนี้ยนะ คุณก็เลือกที่จะ รักษาความรู้สึกดีๆนะ กันไว้ในลักษณะแบบสถานะอื่นดีกว่านะแต่ถ้าเป็นอะไรมากกว่านี้นะคุณมองว่ามันจะต้องมีการทะเลาะกันแน่เลยอะถ้าไปต่อนะกันในแบบที่เราคิดไว้ในเรื่องของชีวิตคู่อะคุณมองว่ามันไม่ไหวอะค่ะมันเหมือนกับว่าความคิดเราจะตีกันกับเขาตลอดเลยมันมีหลายๆอย่างที่เราคิดไม่เหมือนกันนะคะ โอเคนะ แล้วก็มีไพ่ราชินีดาบเข้ามาใช่ เรื่องราวที่มาบอกทั้งหมดก็คือทัศนคติแล้วก็เรื่องของอนาคตถ้าคุณมองเห็นว่า เดินไปกับคนนี้แล้วคุณรู้สึกมองไม่เห็นอนาคตเลยว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะคะคุณก็อาจจะเลือกที่จะถอยออกมาอยู่กับตัวเองดีกว่าประมาณนี้อาจจะอยู่ในระยะแค่การพูดคุยกันเท่านั้นเองนะคะหรือถ้าเป็นในลักษณะเป็นแฟนกันนะคะมันเหมือนกับว่าธนูนะคะคุณอาจจะเดินออกมาเพื่อรักษาระยะห่างหรือรักษาช่องว่างในความสัมพันธ์เพื่อที่จะ ต่างคนต่างไปสงบจิตสงบใจกันก่อนในช่วงเนี้ยประมาณนั้นน่ะเหมือนต่างคนต่างไปสงบจิตสงบใจกันคนละที่ก่อนนะคะเดี๋ยวอารมณ์ดีแล้วค่อยกลับมาคุยกันดีกว่าค่อยกลับมาพูดกันนะคะในช่วงเวลาที่มันจะคุยอะนะถ้าช่วงเวลานี้คุยกันเท่าไหร่เหมือนกับว่ามันเหมือนยิ่งคุยไปยิ่งคุยมาเหมือนเราจะเอาชนะกันนะคะประมาณนี้แบบโดยการใช้เหตุผล108ประการนะคะเพื่อที่จะสร้าง ความถูกนะคะให้กับตัวเราหรือว่าตัวเขานั้นก็หาเหตุผล108ประการอะไรก็ไม่รู้อะค่ะที่จะมาหักล้างนะคะว่าตัวเขาถูกเสมออะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยรู้สึกว่าถ้ายิ่งเป็นแบบนี้ต่อไปอะความสัมพันธ์ความรู้สึกมันดูเหมือนจะ ดาวลงอะนะมันเป็นการรักษาระยะห่างเฉยๆนะ โอเคค่ะรักษาช่องว่างระหว่างกันลองดูซิถ้าช่วงเวลาหนึ่งเราไม่ได้ตัวติดกันไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาประมาณนี้เราลองดูซิว่า เราจะยังคิดถึงกันไหมเรายังจะต้องการกันอยู่ไหม นะคะคนที่เป็นแฟนกันแล้วมีปัญหากันนะหมายถึงคนที่มีปัญหากันนะตอนนี้นะคะมันเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างจะต้องมาคิดทบทวนชั่งใจแล้วล่ะนะคะว่าเอ๊ะถ้าจะไปต่อนะคะมันก็ต้องมี เหตุผลนะคะระหว่างคุณกับเขานะคะอะไรก็ตามที่ เป็นเรียกว่าเป็นยอมรับซึ่งกันและกันอะนะ เป็นที่ยอมรับซึ่งกันและกันนะคะ ลิ้นพันกันแล้วกวางเอาไปต่อ40ใบให้กับธนูค่ะ มีไพ่เด็กเหรียญเข้ามาค่ะ โอเค แล้วก็มีไพ่ราชินีไม้เท้าเข้ามานะ ธนูค่ะช่วงนี้เนาะ คุณนิ่งค่ะคุณเป็นฝ่ายเงียบหายไปเองนั่นแหละดูท่าแล้วนะคะในโหมด Energy นี้ เฮ้ยแต่คุณก็ยังถือความรักกับเขาอยู่นะคุณยังถือความคาดหวังความรักที่มีต่อเขาอยู่นะคะคุณยังมีเป้าหมายที่จะให้เป็นเขาคนนี้แหละนะคะที่คุณจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับเขานะคะ แต่ฝ่ายตรงข้ามนะคะเขาดูค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์กับคุณหรือเปล่า นะคุณอาจจะอยากจะขอเวลาเขานะคะได้อยู่คนเดียวสักพักประมาณนี้นะคะแต่เขาน่าจะพยายามนะคะที่จะเข้ามาอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณนะคะในแบบที่คุณก็บอกเขาไปแล้วว่าเวลานี้ขออยู่คนเดียวได้ไหมขอเวลาที่ ทำให้ความรู้สึกของคุณมันดีกว่านี้โดยที่ทำไงก็ได้ไม่ให้ความรู้สึกมันแย่ลงแล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ แต่ตัวเขาได้เป็นไพ่ราชินีไม้เท้าตัวเขาค่อนข้างที่จะออกแนวประชดไหม หรือกำลังเรียกร้องความสนใจอะไรก็ไม่รู้ว่าจากคุณอะประมาณนั้นอาการของคนไบโพล่าค่ะธนู คนรักของคุณหรือว่าคนคุยของคุณอะเหมือนเขาเรียกร้องความสนใจจากคุณนะคะแต่ว่าคุณนั้นอะนะคะก็ยังแบบ ยังเมินเฉยใส่เขาอะประมาณนี้ ต่อให้เขานะคะลอยไปลอยมาต่อหน้าคุณก็เหมือนคุณแบบ นิ่งๆใส่เขาไปอะค่ะนะตอนนี้คุณยังไม่อยากที่จะตอบรับนะคะหรือว่าตอบกลับอะไรกับเขาทั้งนั้นเลยอะไม่รู้มันคืออาการอะไรเหมือนกันนะจะเรียกว่าเป็นอาการอิ่มตัวของความรักไหมนะ คืออาการอิ่มตัวของความรักนะคะมันอาจจะล้นออกมานะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่พอดีในความสัมพันธ์นี้นะคุณก็อยากจะพักเบรกนะคะพักสมองพักอารมณ์พักทุกสิ่งทุกอย่าง ห่างกันสักพักประมาณนี้นะให้ความอิ่มตัวของความรักมันค่อยๆละลายไปก่อนประมาณนี้นะให้มันอยู่แค่ความพอดีนะคะแต่โดยรวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะที่ ทุกอย่างมันไม่พอดีเลยในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคือคุณกับเขามีทัศนคติที่ไม่ตรงกันคุยกันทีไรมักทะเลาะกันเสมอ จะเป็นประมาณนี้มากกว่านะ โอเคค่ะ มีไพ่7ไม้เท้าคุณพยายามที่จะไม่ติดต่อไม่สื่อสารเลยทั้งนั้นช่วงนี้ ต่อให้คิดถึงก็เถอะต่อให้รักมากก็เถอะ คุณจะทุกข์ทรมานยังไงนะคะช่วงนี้นะคะแต่คุณรู้สึกว่าคุณต้องห่างจากเขาก่อน ถ้าคุณไม่ห่างจากเขาไม่รักษาช่องว่างระหว่างกันและกันไว้ ความสัมพันธ์นี้นะคะยิ่งฝืนไปต่อมันยิ่งทำให้ความรู้สึกของคุณมันแย่ลงก็ได้นะธนูมันอาจจะเป็นวิธีเดียวนะคะที่ เหมือนไม่มีเขาอยู่ในชีวิตสักพักหนึ่งอะ แล้วต่างฝ่ายต่างจะต้องคิดถึงกันมากๆอะคุณก็จะคิดถึงเขามากเขาก็จะคิดถึงคุณมากนะคะความคิดถึงนะคะมันจะไม่มีเหตุผลนะคะในการที่เราสองคนนั้นนะคะจะต้องได้นะคะเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กันอีกอะนะมันจะเข้ามาเองแบบไม่มีเหตุผลคุณอยากให้มันเป็นแบบนั้นโดยที่ไม่ต้องหาเหตุผลอะไรทั้งนั้น108ประการอย่างที่คุณเคยมีมาเพื่อที่จะมาเอาชนะกันหรือหักล้างกันเหมือนแต่ก่อนคุณจึงอยากสร้างระยะห่างตรงนี้เพื่อที่จะให้ความรู้สึกของคุณน่ะมันคิดถึงกันมากๆอะแล้วก็ต่างฝ่ายต่างกลับเข้ามาหากันเองอะแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ได้หรอธนู ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะจ๊ะ แล้วก็มีไพ่ Judgment เข้ามานะคะ แล้วก็มีไพ่2เหรียญเหนื่อยค่ะ คุณรู้สึกเหนื่อยมากกับการประคับประคองนะห่างๆกันบ้างนะคะมันเหมือนว่าได้พักความรู้สึกได้พักใจแล้วค่อยกลับมาคุยกันค่อยกลับโคจรมาเจอกันนะคะในจังหวะที่โอเคเราเย็นๆกันแล้วอะนะเรา อารมณ์แบบปรับได้แล้วอะประมาณนั้นนะเหมือนตัวธนูเองนะคะคุณก็ไม่ค่อยอินไม่ได้อินอะไรกับ ความรักนะคะที่ มีกับเขาในช่วงนี้มากเท่าไหร่อะนะมันเหนื่อยๆไงไม่รู้ว่าธนูเหนื่อยมากด้วย ห่างกันสักพักก่อนดีกว่า แปดไม้เท้าคือตัวเขาเขาไม่ยอมเขาจะ ตามคุณอย่างเดียว ประมาณนี้ ลองคุณหายไปสิเขาก็จะตามคุณอย่างเดียวนะคะอาจจะมีการส่งข้อความโทรจิกๆหาคุณประมาณนี้ธนูมันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบว่า จะตามอะไรกันนักกันหนา ประมาณนี้ อารมณ์แนวแบบว่าคือคุณไม่อยากจะคุยไงประมาณนี้นะธนูคือคุยกันแล้วก็ทะเลาะกันทุกครั้งไปนะคะคุณก็ไม่อยากจะอะไรด้วยเลยตอนนี้ถามว่าก็ยังรักนะแต่คือแบบว่า คุณอยากรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาไว้มากกว่าที่จะมาพูดคุยกันแล้วทำให้ความรู้สึกมันแย่ลงนะเวลานี้เพราะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ โอเคค่ะ มีไพ่6เหรียญเข้ามานะคะ ความรู้สึกของคุณนะไม่ได้ลดหรอก นะ แต่ช่วงนี้นะคะความหวานมันลดลงความโรแมนติกมันลดลงอะนะก็เพราะว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในระยะที่ประคับประคองไงนะคะมันอาจจะมีปัญหาเข้ามาช่วงเนี้ยช่วงที่แบบ สับสนวุ่นวายใจกระวนกระวายหัวใจคุยกันก็ทะเลาะกันนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้ลดความรักลงนะแต่คือเราลดช่วงเวลานะที่จะเจอกันหรือจะใกล้กันเนี่ยสักพักนึงเหอะเหมือนขั้วบวกขั้วลบ คุณสองคนช่วงเนี้ย คืออยู่ใกล้กันไม่ค่อยได้ค่ะนะมันจะต้องมีอะไรมาช็อตกันทุกทีเลยหกเหรียญเข้ามาน่ะ แต่เขาอาจจะเป็นฝ่ายพยายามง้อคุณนะธนูดูเหมือนแล้วแต่คุณแบบยังไม่ใช่เวลามาง้อไหมตอนเนี้ยประมาณนั้นน่ะ อยากอยู่แบบสงบสงบสักพักนึงก่อนได้ไหม6ดาบเข้ามา ตัวเขาได้6ดาบ แล้วก็ได้เป็น5ไม้เท้าคุณไม่อยู่ในชีวิตเขาเขาอยู่ไม่ได้นะเหมือนเขาขาดคุณไม่ได้อะค่ะ เหมือนกับว่า คุณไม่อยู่ในชีวิตเขาแล้วชีวิตเขามันเดินช้าลงยังไงก็ไม่รู้อะมันเป็น6ดาบอะ เขาอยากให้คุณนั้นน่ะมี passion ตอบกลับกับเขาเขาไม่อยากให้คุณบล็อกเขาเขาไม่อยากให้คุณหนีไปจากเขาเขาขาดคุณไม่ได้อะค่ะธนูประมาณเนี้ย8ไม้เท้า6ดาบเนี่ย นะคือเขาขาดคุณเหมือนเขาจะขาดใจอะไรประมาณนั้นเลยอะ6ดาบอะ เขาไม่รู้เขาจะไปยังไงต่อเขาไม่รู้เขาจะเดินหน้ากับตัวเองยังไงต่อนะคะ เวลาที่เขาไม่มีคุณเนี่ยจะเป็นเขานะที่เขาอยู่ไม่ได้อะ แต่ธนูอะคุณอยู่ได้ไหมเนี่ยไม่รู้ว่าตอนนี้คุณรู้สึกแบบ คุณอาจจะเป็นฝ่ายรู้สึกแบบ ก็คุณนั้นนะคะยังแบบว่าไม่อยากที่จะคุยกับเขาในตอนนี้หรือแบบไม่อยากมีเรื่องที่จะต้องมาทะเลาะกันก็ได้นะคะคุณอาจจะเข้าใจในโมเมนต์นี้หรือจุดนี้นะคะคุณอาจจะชินชากับการที่คุณนิ่งใส่เขา ที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมานะเหมือนธนูนะคะเวลาทะเลาะกันทีไรคุณอาจจะเป็นฝ่ายนิ่งจนคุณรู้สึกว่าชินชาแล้วเดี๋ยวก็ กลับมาคุยกันเองแหละเดี๋ยวความสัมพันธ์มันก็ไปต่อกันได้เองนั่นแหละแต่จะเป็นฝ่ายเขาที่กระวนกระวายเวลาที่ไม่มีคุณนะธนูนะ จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแต่คุณก็จะนิ่งของคุณคือถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้แสดงอาการกระวนกระวายหรือแสดงอาการที่จะตามล่าเขานะคะในเวลาที่ต่างคนต่างหายไปจากกันอะ แต่หัวใจของคุณอะนะคะมันก็ซึมๆนั่นแหละซึมเจ็บลึกเศร้าอยู่ภายในเหมือนกันเพียงแค่ว่าคุณไม่ได้แสดงออกนะคะออกมา คือเราไม่ใช่ผู้ที่จะแสดงออกขนาดนั้นอะแต่ตัวเขาอะนะคะจะเป็นฝ่ายแสดงออกนะคะใส่คุณเลยว่าเขาอยู่ไม่ได้ ตัวคุณได้ Hanged Man เห็นไหม คุณก็นอนห้อยหัว นะคะอยู่ที่ใดที่หนึ่งตอนนี้หรือว่าคุณกำลังแบบว่าอยู่ในมุมในโลกของคุณอยู่ ดูซีรีส์อะไรของคุณหรือคุณกำลังแบบว่าอยู่ในมุมสงบของคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณสงบมากที่สุดอะประมาณนี้ Hanged Man อะคุณไม่อยากที่จะแบบมี passion อะไรเลยถึงแม้ว่าคุณจะเห็นข้อความเขานะคะข้อความเขาส่งมา ทางอะไรก็แล้วแต่ที่เขาพยายามมากที่จะติดต่อคุณมาแต่คุณก็ยังไม่ได้สนใจอะไรเลย Hanged Man เนี่ย คุณนิ่งไปเลยค่ะธนู นะคะเจ็บลึกซึมด้วยนะ แต่คุณก็ไม่อยากแบบว่า จัดการอะไรกับปัญหานี้ ขอเวลาให้กับตัวคุณได้ไหมคุณอยากขอเวลาจากเขาอยากให้เขาปล่อยคุณไปสักพักนึงอะประมาณเนี้ยคือไม่ได้ปล่อยคุณไปตลอดชีวิตแต่ขอเวลาคุณออกไปจากตรงนี้สักพักนึงได้ไหม แล้วก็มีไพ่ The Lover เข้ามานะคะ ความรักหนอความรักธนู ทำให้ธนูนั้นนะรู้สึกแบบว่า ได้รับหลายรสชาติจากคนคนนี้มากนะ The Lover เข้ามามันก็ยังเป็นความรักอยู่นั่นแหละ นะคะสำหรับคุณก็ยังรักเขาแต่ มันอาจจะมีข้อเสียนะคะมีทัศนคตินะที่คุณเริ่มหันมามองแล้วว่ามันจะไปต่อกันได้จริงไหม นะคะ เพราะเหมือนว่าที่ผ่านมานะคะเราคบไปทะเลาะไปอ่ะ เหมือนคบไปช้ำไปคบไปก็มีความสุขนะมันก็มีความสุขนะคะแต่มันก็มีอารมณ์ที่ทำให้เรานะคะแช่แข็งนะกับความรู้สึกที่ ต่างฝ่ายต่างมีทัศนคติที่มันไม่ดีใส่กันนะบางครั้งอะนะมันก็เลยทำให้คุณสองคนรู้สึกว่ามันจะไหวไหมกับความสัมพันธ์นี้ถ้าจะเดินหน้าไปต่อจริงๆอะ มันก็เป็นความรัก ถามว่ารักก็รัก นะคะแต่รักไปแล้วรู้สึกทุกข์นะคะคุณก็ รู้สึกว่ามันจะต้องหาจุดปรับนะคะหรือจุดเปลี่ยนในความสัมพันธ์นะจุดนี้ให้มันดีขึ้นน่ะ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังค้นหาตัวเองอยู่อะธนูว่าคุณอะ มีอะไรตรงไหนที่คุณจะต้องแก้ไขไหมนะคะเพื่อที่จะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ของเขานะคะแล้วก็สามารถที่จะปรับจูนกันได้แต่ตัวเขาอะค่ะเหมือนกับว่าตัวเขาอาจจะแบบเอาแต่ใจเนาะไม่ยอมปรับตัวเข้าหาคุณเลยประมาณนี้นะเขาก็เอาแต่ตามคุณอยู่อย่างเงี้ยนะคะหรือมีการประชดประชันนะคะมีอารมณ์นะคะเข้ามามันเลยทำให้คุณรู้สึกอยากจะหนีไปจากตรงนี้จริงๆเลย เป็นอารมณ์ประมาณนี้ รักกันแต่ทัศนคติของคุณเคมีของคุณยังเข้ากันไม่ค่อยได้ เราต้องเรียนรู้กันอีกเยอะนะคะคือเวลามันจะต้องช่วยคุณสองคนนะคะวันหนึ่งให้ความสัมพันธ์มันลงตัวกันเองแหละหรือว่าทัศนคติมันสามารถลงตัวด้วยกันได้เองแหละตอนนี้นะคะมันเหมือนกับว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆนะ บางคนนะคะมันเป็นจุดเปลี่ยนในความสัมพันธ์จริงๆนะคือความรักมันได้เกิดขึ้นในใจของคุณสองคนแล้วแต่ครั้นที่มันจะไปต่อเดินไปข้างหน้านะคะเดินจับมือกันไปข้างหน้าเนี่ยมันใช้ความรักอย่างเดียวเพียงอย่างเดียวไม่ได้นะคะมันต้องไปด้วยกันได้ด้วยอ่ะนะมันอาจจะถึงนะการตัดสินใจนะคะการจุด จุดเปลี่ยนในความสัมพันธ์นี้เพื่อที่มันจะพัฒนาไปมากกว่านี้นะจากคนคุยนะ ก็อยากจะพัฒนานะคะไปเป็นแฟนเป็นความรักนะที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะธนูคุณถึงห่างจากเขาเพื่อที่จะมาคิด มาทบทวนนะเหมือนเขาเป็นกระจกสะท้อนเราเราก็มานั่งทบทวนซิว่ามีอะไรบ้างวะที่เราจะต้องปรับนะแต่ทีนี้นะพอเวลาคุณนิ่งเงียบหายไปด้วยการที่คุณขอเวลาส่วนตัวจะเป็นฝ่ายเขานะคะที่ตามจี้คุณอะ แล้วคุณก็รู้สึกแบบไม่ชอบ <laughs> อาการนี้ของเขามากๆเลยนะ คุณอยากให้เขานิ่งบ้างให้เขานิ่งนะคะไปทบทวนนะว่ามีสิ่งไหนบ้างนะที่เขาควรที่จะปรับเข้าหาคุณคุณเองก็พยายามที่จะปรับเข้าหาเขาเหมือนกันนะแต่เหมือนเขาค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจเอาอารมณ์ของตัวเองนะคะเป็นหลักนะเหมือนคุณไม่สนใจเขาคุณนิ่งๆไปอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเข้าใจในความหมายของเขาว่าคุณไม่สนใจเขาเลยถามหน่อยสิว่าถ้าคุณไม่สนใจเขาอ่ะคุณหายไปคุณนิ่งเงียบไปเนี่ยคุณจะไปทบทวนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาทำไมอ่ะคุณก็อยากจะมีจุดเปลี่ยนนะคะในตัวเองเพื่อที่จะปรับจูนเข้าหาเขาอ่ะเพราะเหมือนกับว่าคุณเองก็จริงจังและซีเรียสในความสัมพันธ์นี้แล้วความสัมพันธ์นี้มันจึงกลายเป็นเรื่องซีเรียสเลยค่ะเพราะคุณก็ยังอยากให้เป็นเขาคนเนี้ยที่มันสามารถที่จะไปต่อกันได้อ่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะธนูมันอาจจะเป็นปัญหานะคะสำหรับใครที่ไม่มีปัญหานะผ่านคลิปนี้ไปได้เลยแต่สิ่งที่กวางเห็นน่ะ มันชัดเจนในความรู้สึกที่เรียกว่ารัก แต่การที่เราจะเดินไปต่อในที่เราเห็นแบบเป็นรูปธรรมเนี่ยว่าไปได้หรือไม่ได้เนี่ยจุดนี้มันสำคัญนะคะมันเป็นอีก step หนึ่งของความสัมพันธ์น่ะ ที่เราจะต้องมาสามัคคีนะมาจูงมือกันว่าเอ้ยความรักอย่างเดียวไม่ได้นะแต่มันต้องใช้ความเข้าใจด้วยโอเคค่ะ ธนูเจองานยากแล้ว เอาไงดีธนูรู้สึกแบบ ยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้คือคุณก็ตกหลุมรักเขาไปแล้วอะ แต่คุณมองอนาคตไกลไงธนูคุณไม่ใช่มองแค่ปัจจุบันนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณอะมันเป็นความรักที่เราไม่ปฏิเสธหรอกว่าเราไม่รักเขาเรารักเขาค่ะ นะแต่คือจะไปต่อแล้วมันจะยังไงล่ะถ้า จะต้องทะเลาะกันทุกวันแบบนี้นะคะมันก็ คงยังไม่ใช่ รักอยู่ในใจแต่ถ้าทะเลาะกันทุกวันมันก็ไม่ไหวใช่ไหมธนูโอเคค่ะทีนี้ สิ่งที่กวางจะเปิดต่อนะคะ มาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ธนูคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ5 ใบ มีไพ่ Temperance เขาอยากกลับมาพูดคุยอยากกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณ เขาขาดคุณไม่ได้ด้วย Temperance เนี่ย มันเป็นสายใยที่เขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้ ต่อให้หายไปสัก 2-3 วันเถอะนะธนูนะ มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้แม้แต่เพียงวันเดียวอะ Temperance อะ เขาน่าจะแบบเป็นคนที่แบบติดคุณมากไหมธนู เหมือนช่วงเวลาที่แบบเราดีๆกันอะนะ เหมือนแบบไปไหนไปด้วยกันอะ Temperance อะประมาณเนี้ยนะ แต่พอถึงจุดหนึ่งนะคะ ที่แบบว่ามันถึงจุดที่จะต้องห่างอะ มันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้คิดที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงไงธนู คุณไม่ได้มองว่ามันจะจบลง มันจะต้องเลิกลามันไม่ใช่แบบนั้นเนี่ย คุณแค่ห่างออกมาเฉยๆ ไม่ได้ที่จะเลิก คุณถึงไม่ค่อยกระวนกระวายมากเท่าเขาอะเพราะเขาไม่รู้ไงว่าการห่างของคุณมันคือการจบแล้วใช่ไหม มันเป็นการห่างแบบคุณหายไปไหน มันจบแล้วจริงๆใช่ไหม เขาจะคิดไปลักษณะแบบนั้น มันเลยจะทำให้เขารู้สึกขาดคุณไม่ได้ทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งที่คุณหายออกไปอะนะ มีไพ่ The Hierophant เข้ามานะคะ เขาอยากกลับมาเป็นคนดีของคุณ อยากกลับมาเป็นคนที่สงบสงบ มากกว่านี้นะ คือ ตอนนี้นะคะเขาไม่อยากเป็นตัวร้ายนะคะ ในสายตาคุณแล้วเขาอาจจะมีความร้ายอยู่ในตัวเองบ้างนะ ถึงเขาร้ายยังไงคุณก็รักเขาใช่ไหมนะคะ แต่บางครั้งการที่คุณนิ่งเงียบไป คุณอาจจะอยากจะสอนบทเรียนเขาบ้างอะนะ อยากจะสอนบทเรียนเขาบ้างนะคะ ว่าคุณไม่โอเคนะ กับสิ่งที่เขาเอาแต่ใจนะคะ กับการประชดประชัน กับการใช้อารมณ์ของเขาคุณไม่โอเคตรงนี้ คุณแค่อยากจะสอนให้เขาได้รู้เท่านั้นเองนะคะ เขาได้รู้แล้วล่ะธนูนะ คุณปลดบล็อกเขาได้แล้วนะคะ หรือว่าคุณก็ควรที่จะรับโทรศัพท์ตอบข้อความเขาได้แล้วนะคะ เหมือนเขารู้แล้วนะ เพราะว่า Temperance The Hierophant เนี่ยเขาเหมือนเขาอยากจะแก้ไข อยากจะกลับมาเป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้ คนที่ดีสำหรับคุณ คนที่น่ารักสำหรับคุณนะคะธนู โอเคค่ะ เขาจะสงบลงนะคะ อาจจะเป็นเพราะเขา ไปถือศีลมาแล้วนะ ใช้เวลาที่คุณหายไปนั้น ไปทบทวนไปเข้าวัดเข้าวาอะไรก็ว่ากันไปนะ หรือเขาได้ไปคิดไต่ตองชั่งใจแล้วก็ เขาก็คงจะอยากจะกลับมาเป็นคนดีของคุณนะคะ เขาจะเป็นพระเอกนางเอกแล้ว เขาจะไม่เป็นตัวร้ายใส่คุณแล้วนะ แล้วก็มีไพ่ The Hermit เข้ามา โอเค เขาจะพยายามปรับตัวให้เป็นคนดีสำหรับคุณมากขึ้น สิ่งใดที่คุณไม่ชอบเขาจะไม่ทำนะคะ แต่ธนูคุณอย่าลืมถามตัวเองนะ แล้วสิ่งไหนที่เขาไม่ชอบ คุณก็อย่าทำเหมือนกันนะ โอเคค่ะ ตามนี้นะจ๊ะธนู เขาโอเคขึ้นแล้วค่ะ อีก2ใบสิ แล้วก็มีไพ่ Justice เข้ามานะคะ ใช่ การที่คุณหายไปในช่วงเวลาหนึ่งอะมันทำให้เขาได้เรียนรู้และเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะ Justice เข้ามาแล้ว แล้วก็มีไพ่ The Moon เข้ามานะคะ เขาอยากบอกคุณว่าคุณน่ะนะคะตอบกลับเขาได้แล้ว มี passion มีปฏิกิริยากับเขากลับได้แล้วนะคะเขาเข้าใจแล้วนะคะกับการกระทำที่ทำลงไปสิ่งใดก็ตามนะคะที่คุณไม่ชอบนะเขาจะไม่ทำสิ่งนั้นอีกแล้วนะคะและสิ่งไหนก็ตามนะคะที่เขาไม่ชอบนะคะธนูคุณก็อย่าทำใส่เขานะแต่ตอนนี้นะคะมันเหมือนกับว่ามันถึงเวลาแล้วนะที่คุณสองคนจะได้ ติดต่อกันเพื่อปรับความเข้าใจกันสักทีนะตามหน้าไพ่เท่าที่กวางเห็นนะ เพราะเขาจะไม่ใช้อารมณ์แล้วค่ะ เขาบอกสื่อสารมาจากหน้าไพ่แบบนี้ว่าธนูจ๋าจะไม่ใช้อารมณ์จะไม่ใช้อารมณ์อีกแล้วนะจะไม่งี่เง่านะคะอีกแล้วนะประมาณว่าคุณนั้นนะปลดบล็อกนะคะหรือว่าตอบกลับเขาได้แล้วเขารอคุณอยู่ค่ะ โอเคค่ะเขานอนไม่หลับเลยนะเนี่ย The Moon เข้ามาเนี่ย นอนไม่หลับเลยนะ คุณทำให้เขานอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะเนี่ย โอเคค่ะขอบทสรุป3ใบ สุดท้าย2ถ้วยค่ะความรักค่ะ โอ้ยก็แค่เรื่องราวนี้นะคะปัญหานี้ที่กวางเปิดมาเนี่ย มันก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งของชีวิตคู่นั่นแหละ มันไม่ใช่คุณคนเดียวสักหน่อยธนูที่คุณเจอเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ มีคนเจอเรื่องราวเหมือนคุณเป๊ะ ความสัมพันธ์นี้เขายังสามารถประคับประคองเดินหน้าต่อไปได้เลย เหมือนกับว่าเราก็กำลังได้เรียนรู้นะคะรสชาตินะของชีวิตคู่นะของความรักนี่แหละ2ถ้วยอะ ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้นะคะ ในส่วนที่ไม่ดีกันเลยอะนะคะถามว่าเราจะสามารถยอมรับนะคะแล้วเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์ได้ไหมฉะนั้นมันก็ต้องมีนะคะทั้งข้อดีข้อเสียนะคะอยู่แล้วในความสัมพันธ์ The Star โอเคคุณจะเข้าใจกันมากขึ้นการกลับมาปรับความเข้าใจครั้งนี้นะคะมันจะทำให้คุณสองคนรักกันมากขึ้นนะ กับคนคุยก็มีโอกาสที่จะแบบคบกันเลยนะเนี่ยเป็นแฟนกันเลยนะเนี่ยทั้งที่ก่อนหน้านี้มีปัญหากันเยอะแยะนะคะทะเลาะกันนะแต่ว่าถ้าคุณได้กลับมาปรับความเข้าใจกันจริงๆอะสองถ้วย The Star นะคะอุปสรรคนี้จะผ่านไปโดยปริยายเลยค่ะ แล้วก็มีไพ่10เหรียญมาด้วยอุ๊ย มันจะเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบมากนะบางทีอุปสรรคที่คุณเจอคือเส้นทางความรักนะมันก็คงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะมันต้องเจอหนามเจออะไรเจอตอเจออะไรบ้างอะนะ นะแต่เมื่อมันผ่านไปได้อะค่ะนะเราจะได้มีเรื่องราวที่ทำให้เราสองคนได้ภาคภูมิใจไงธนูว่าเราก็เคยเจอจุดเนี้ยเหมือนกันเราเคยเจอจุดเนี้ยแต่ทำไมเราผ่านมาได้แล้วเราจะรู้สึกภูมิใจค่ะกับการที่เราได้ฝ่าฟัน เล่นเกมปริศนานะกับความรักความสัมพันธ์ของคุณที่คุณเจออยู่ตอนนี้ในปัญหานะคะฉะนั้นความรักของคุณนะคะมันอาจจะแบบไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้ได้มาโดยง่ายหรือแบบว่าสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกคบมันจะไม่ใช่แบบนั้นนะเหมือนจักรวาลนะคะ อุปสรรคเหล่านี้นะคะเขาโยนมาให้คุณส่งมาให้คุณได้ทดสอบซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อในวันอนาคตข้างหน้าเมื่อคุณได้เป็นครอบครัวกันนะคุณจะได้มีความภาคภูมิใจไงคะว่ากว่าคุณจะมาอยู่ในจุดถึงคำว่าเป็นครอบครัวได้ คุณสองคนได้ผ่านเรื่องราวอะไรกันมาบ้าง แค่นั้นเองธนูโอเคนะ ฝากไว้นะจุดๆนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามนะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย